หน้ามืดตื้อๆเลย
อีกเก้ากิโลเมตร
เราบอกแต่ว่าทางฝนมาจากทางแพร่ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็จะค่อยๆมาที่ไหนได้ เพราะว่า น้องน้องน้องสาวทำให้พี่ เคี้ยวโกจัง <laughs> มีชื่อ มีชื่อใหม่เป็นมาก ขับรถปลอดภัยเด้อจ้าขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋ว ขอบคุณมากค่ะหัวหัวหน้าคณะ ทางบั้มบันเทิงศิลป์พี่ติ๋วฟินฟิน เหมือนประมาณจะทุ่มเลยเนาะเนี่ยมันมืดเลยอะ ฝนตก ไป ดูสิคะข้างหน้า ข้างหน้าฝนตกอีกแล้ว อุปโนลำ <laughs> หัวหน้าคณะทางบ้านบันเทิงศิลป์ นางเอกหมอลำก็คือบ้านไร่เจนกมล สวัสดีดารณีนะคะ ฝนตก ท่านเลยคิดถึงทุกๆคนเลยค่ะเอาไว้กลับนครปฐมก่อนเนาะแล้วค่อยมาเปิดบ้าน เดี๋ยวจะนั่งเล่าเรื่องที่ไปเที่ยวเหนือมาเป็นยัง ฮ่าฮ่า
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามถนน
คีเตอร์ค้างบัม ฮะ พี่ติ๋วก็สวัสดีจ้าสวัสดีดารณีนะคะ เดี๋ยวพี่เจนอีกสักสิบนาทีพี่เจนก็จะลงแล้วฝนตกเลย ฝนตกหนักเลย โอ้ยหนัก วันนี้วันอังคาร เพราะว่า น้องน้องน้องสาวทำให้พี่ เคี้ยวโกจัง <laughs> มีชื่อมีชื่อใหม่เป็นข้างหน้าเมื่อกี้ก็มองไม่เห็นทางเลยฝนตก โอ้ท่านหอดดิติ ยังค่ะ เพราะว่า น้องน้องน้องสาวทำให้พี่ เคี้ยวโกจัง <laughs> มีชื่อมีชื่อใหม่เป็น สวัสดีค่ะพี่บ้านไร่สวัสดีค่ะน้องยิพาหลอดเงินสวัสดีจ้าพี่ติ๋วปโนรามสวัสดีค่ะพี่ติ๋วปโนรามสวัสดีจ้า เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ๊อ้อมใหญ่ มาทั้งลมมาทั้งฝนเลยค่ะเจ๊ เราวิ่งไปหาไปหาฝน ลายจ้า ขอบคุณมากมาย ลูกพี่ได้เสื้อฝนตกหนักเลย ตกแล้วฝน ตกอีกอีกรอบนึงแล้ว <laughs> มืดเลยนะ ฝนตกมืดเลย ไป นี่ ดูสิคะข้างหน้า <laughs> ข้างหน้าฝนตกอีกแล้ว โอ้เจอฝนอีกแล้ว ค่ะเจ๊อ๋อตอนนี้เจ๊ดาวบอกว่า มาทั้งวี่เลย อันนี้ตอนนี้ก็ตกอีกแล้วค่ะเมื่อกี้หยุดไป ตรงนี้ไม่ตกเดี๋ยวไปข้างหน้าก็จะตก บรรยากาศดีเลยกับข้าวก็อร่อยมากเมื่อคืนน่ะ อืม เออปลาลวกลวกอ่ะอร่อยมากน้ำจิ้มก็แซ่บ ผัดเผ็ดก็อร่อย ตรงนี้ไม่ตกเดี๋ยวไปข้างหน้าก็จะตก ฝนตกฝนตก สวยเลยสวยเลย ข้างหน้าก็มีฝนอีกแล้ว ส้มตำพริก <laughs> พริกถั่ว เผ็ดเผ็ดแบบว่าอร่อยแซ่บมากเลยอะ ไงบ้างไปเจอเพื่อนเพื่อน creator มาเป็นไงบ้าง ไปเจอแม่แม่พี่พี่น้องๆที่ creator ที่ภาคเหนือมาสนุกสนานมากหลานสาวทำให้นะเนี่ยลูกสาวดารณีทำผมให้นะนะผูกผมให้เนี่ย รัดผมให้รัดผมให้พี่เจน มาไลฟ์สด ยืนยันตัวตนแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นสัก แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ฝนตกฝนตก โอ้ happy happy มากไปหาน้องดารณีน้องดารณีก็ทำกับข้าวให้แบบทานแบบอู้อร่อยมากอร่อยมากค่ะสนุกสนาน ขอบคุณมากนะคะ พี่เจนก็ขอบคุณของฝากจากน้องดารณีเหมือนกันจ้า ทั้งผัดเผ็ดทั้ง สวัสดีค่ะพี่บ้านไร่สวัสดีค่ะน้องยุพาหลอดเงินสวัสดีจ้าพี่ติ๋วปโนรามสวัสดีค่ะพี่ติ๋วปโนรามสวัสดีจ้า มาหาพี่ๆเพื่อนเพื่อน creator อบอุ่น อบอุ่นสนุกสนานเพียงใด ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกับหมดหมดเลย สวัสดีค่ะคุณมาลัยตัน ตันโสพลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอปอ ลูกบอกปลา มากเลย ฝนตกชิวๆเลย เราวิ่งไปหาไปหาฝน เอ๋
สวัสดีจ้า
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 เดี๋ยวบอกว่าสวัสดีน้องยุพาค่ะน้องยุพาสวัสดีโอปอดารากับข้าวก็อร่อยมากเมื่อคืนน่ะ
ใช่
อืม เออปลาลวกลวกอ่ะอร่อยมากน้ำจิ้มก็แซ่บ ผัดเผ็ดก็อร่อยลูก หลานทำให้ ลูกสาวของน้องดารณีทำให้เมื่อคืนลูกสาวของน้องดารณีเขามานอนที่โรงแรมด้วยนอนบอกว่าเฮงเฮงปังปังนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋ว ขอบคุณมากมาย คุณอั อัชราสีแก้วสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะเจ๊คนสวยขอบคุณมากค่ะเจ๊ดาวขอบคุณเลย ลูก หลานทำให้ ลูกสาวของน้องดารณีทำให้เมื่อคืนลูกสาวของน้องดารณีเขามานอนที่โรงแรมด้วยนอน ข้างทางก็เป็นทุ่งนาค่ะบรรยากาศดีเลยค่ะ อบอุ่นมาก ได้ทำอีกคีเตอร์ก็ได้มาพบได้มาเจอกันเห็นไหม happy หลายจ้า ขอบคุณมากมาย ลูกพี่ได้เสื้อ ตอนเย็นวันไหนก็ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ ลับขอบฟ้าสักวันเลย ช่วงนี้เจอแต่เมฆกับฝน แถวอะไรนะ พิษณุโลกไม่มีฝนรถเกี่ยวข้าวเหรอ อืมเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกเนาะน่าเห็นใจจังเลย
ก็ เกี่ยวว่าเกี่ยว
อืมฝนก็ตกรถเกี่ยว มาแล้วมาแล้วดารณีจันทบุตร <laughs> สวัสดีค่ะพี่เจนสวัสดีจ้าอ๋อจ้าแดดแดดร้อนเนาะอยู่สิงห์บุรีนะ สิงห์บุรีอยุธยาร้อนมากดารณี พอเข้าสุพรรณมาจะ ฝนตกฝนตกชุ่มฉ่ำเลยทุกคน เราวิ่งไปหาไปหาฝน พี่เจนก็ขอบคุณของฝากจากน้องดารณีเหมือนกันจ้า ทั้งผัดเผ็ดทั้งพี่ติ๋วบอกว่ามาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋ว น้องพาบอกสวัสดีคุณนภาพร ดารณีบอกสวัสดีค่ะพี่